วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา อธิบดีกรมการค้าภายใน นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม พร้อมด้วยอาจารย์คฑาชินบัญชร ร่วมเปิดกิจกรรมพาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชมเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตลาดโบราณบางพลี ย้อนรอยวิถีชุมชนริมน้ำจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นและช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน โดยมีสินค้าธงฟ้าราคาพิเศษจำหน่าย และมีการไลฟ์ร่วมกับอาจารย์คฑา ชวนทำบุญไหว้พระขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ และตะลอนตลาดต้องชม ตะลุยช็อป ชิมชิล ชมการแสดงดนตรีไทย พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดอีกด้วย
ครับก็วันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่อ่าสิบสองนะครับสิงอ่าเมษายนนะครับคือคือเข้าสู่ช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ในปีนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับได้มีการจัดมหกรรมสงกรานต์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ โดยเปิดพื้นที่สนามสนามหลวงนะครับ ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ไปเล่นสาดน้ำได้ร่วมกันในการ กิจกรรมในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ปีนี้นะครับ ซึ่งทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยเองนะครับ ก็ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในนะครับ จัดกิจกรรมนะครับไปร่วมในงานเทศกาลมหาสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงด้วยนะครับ โดยเรามีการจัดกิจกรรมนะครับในการจัดงานไทยฟู้ดเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยนำสินค้านะครับผลไม้ต่างๆนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับไปจัดนะครับให้ชิมให้ชอ่าให้ชิมนะครับนะในพื้นที่ ท้องสนามหลวงนะครับมีมีสินค้าตั้งแต่ผลไม้สดนะครับ ผลไม้แปรรูปนะครับ ผลไม้ปั่นน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็อีกมากมากมายหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสมูทตี้นะครับบิงซูต่างๆก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ใครอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่ท้องสนามหลวง ซึ่งรัฐบาลนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีการแสดงต่างๆด้วยนะครับ ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมของไทยนะครับ แล้วก็นำเอาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับ ออกมานำเสนอแก่พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราจากการจัดกิจกรรมนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ให้ความสนใจกับผลไม้ไทยนะครับ แล้วก็ปีนี้ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับ ที่เป็นปีที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลไม้นั้นนะครับ นโยบายของรัฐบาลเองนะครับ ก็มุ่งเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการเชิงรุกนะครับ ในการที่จะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาก่อนที่วิกฤตจะเกิดนะครับ ก็ปีนี้เราได้มีการกำหนดมาตรการสำหรับผลไม้เอาไว้นะครับ ทั้งหมด หก ด้านนะครับ ยี่สิบห้า มาตรการด้วยกันนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้มีการขับเคลื่อนมาตรการไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ผลไม้นั้นอยู่ในราคาที่ ดีนะครับสำหรับมะม่วงนะครับและต่อไปนะครับในส่วนของมังคุดทุเรียนเราก็จะดำเนินการตามมาตรการนโยบายที่เราได้วางเอาไว้ตามนโยบายของท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ สำหรับในการจัดกิจกรรมในเทศกาลสงกรานต์นอกเหนือจากผลไม้ในท้องสนามหลวงแล้วนะครับ ที่ตลาดต้องชมนะครับเรามีตลาดต้องชมทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเอ็ดแห่งนะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแห่งนะครับก็ จัดอยู่ในทุกภาคของประเทศนะครับซึ่งทั้งหมดเจ็ดสิบสี่จังหวัดด้วยกัน นะครับโดยในวันนี้นะครับก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับจากการจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์นะครับที่ตลาด เก่าโบราณนะครับที่บางพลีนะครับสมุทรปราการนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายครับตั้งแต่ส่งน้ำนะครับแล้วก็เลือกซื้อสินค้าอาหารต่างๆนะครับแล้วทางกรมการค้าภายในเองก็จัดกิจกรรมนะครับโดยให้มีการ สแกนนะครับเพื่อรับ voucher นะครับห้าสิบบาทนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการเลือกซื้อเลือกหาเลือกชิมเลือกใช้นะครับสินค้าในบริเวณตลาดซึ่งเราก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตลาดทั่วประเทศนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับสามารถติดตามได้นะครับว่าจะไปเส้นทางไหนไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปอีสานตะวันออกตะวันตกนะครับเรามีตลาดต้องชมไว้รองรับท่านนะครับอยู่ในจังหวัดไหนอยู่พื้นที่ไหนนะครับสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของกรมการค้าภายในนะครับหรือพิมพ์คำว่าตลาดต้องชมนะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับก็สามารถที่จะไปดูว่าเรามีตลาดตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็จะไปร่วมกิจกรรมได้ตรงไหนบ้างนะครับซึ่งที่นี่เองก็จะมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีสินค้าจากโมบายธงฟ้ามาจำหน่ายให้ด้วยนะครับลดสูงสุดถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับก็ฝากนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินทางนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้กลับมานะครับทำงานต่อกันด้วยอย่างอย่างมีสวัสดิภาพนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงพ่อพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องของการปิดป้ายแสดงราคานั้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับนะครับถ้าพบเห็นนะครับถูกร้องเรียนแล้วเราไปพบนะครับท่านไม่ปิดป้ายแสดงราคานะครับโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดไปขี้โกงนะครับไปฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับเขากำลังมีความสุขกันสนุกสนานกันแล้วก็ไปฉวยโอกาสขึ้นราคาอย่างนี้ไม่น่ารักนะครับโทษจำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเตือนแล้วนะครับฝากแล้วนะครับพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับนะครับซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับเพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ปีนี้นะครับขอบคุณครับ